นะครับ มาดูกันนะครับ นี่คือ นะครับตัวอิ่งอ้อยนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าอิ่งอ้อยนะครับ ที่โดนพ่อค้าหัวหมอบอกว่าอิ่งอ้อยนะครับ ใครมีแล้วจะมีโชคมีลาภนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ มาดู เรื่องราวของพ่อค้าหัวหมอนะครับ ก่อนที่เขาจะเอามาขายให้เรานะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู อันนี้คือ นะครับ แบบสดๆนะครับ ที่ยังไม่ได้แต่งเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำเทคนิค ให้ ทุกท่านชมดูว่าเขาเทคนิคเขาทำยังไงนะครับ ที่หน้าเขาขาวนะครับ มาชมกันครับ นะครับ นี่คือด้านหน้ามันนะครับ เขาก็จะมาฝนกับหินนะครับ เราจะมาฝนกับหินนะครับ มาดูกัน นะครับ ฝนนะครับ ฝนกับหินหยาบๆนะครับ ที่เขาหลอกเรานะครับ มันจะเป็นหน้าขาวนะครับ สังเกตได้เลย นี่ครับ หน้าเขาจะเริ่มขาวนะครับ อันนี้คือผมขัดแล้วนะครับ นะ ส่วนนี้ที่ยังไม่ขัดนะครับ หน้ามันจะต่างกัน นี่แหละครับกลโกงของพ่อค้าหัวหมอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมื่อเราบีบน้ำมะนาวแล้วนะครับ ว่ามันจะวิ่งเหมือนที่เขาทำกันไหมนะครับ นะมาลองดูกันครับ มาดูการโกงของพ่อค้าหัวหมอนะครับ นี่แหละครับ หลักการที่เขามาโกงเรานะครับ เขาจะแต่งแล้วนะครับ ให้หน้ามันขาวแบบนี้นะครับ นะ มาดูกันนะครับ ไอ้พวกกลโกงนะครับ เจอแจ้งจับได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ที่ผมแต่งแล้วนะครับ นะ มันจะขาวแบบนี้ นะครับ ไอ้ที่ไม่แต่งนี่ครับกำลังจะแต่งนะครับ เดี๋ยวมารอชมกัน นะครับ นะครับแต่งพอให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ นี่คือที่แต่งแล้วนะครับ ตอนหน้ามันจะเป็นสีน้ำตาลนี่คือรูปแค่ว่าให้ พี่น้องทางบ้านได้ชมนะครับ นะเดี๋ยวผมจะเริ่มวางนะครับ นี่คือมะนาวของเราเราจะเริ่มวางกันครับนะครับ ไอ้ที่แต่งวางแล้วนะครับ ไอ้ในส่วนที่ยังไม่แต่ง นะครับ จะวางนะครับมันจะต่างกันดูสิมันจะวิ่งไหมนะครับนะมาลองดูกันครับนะที่แต่งกับไม่แต่งนะครับมานะครับ ว่าเราโดนหลอกมากี่ปีแล้วนะครับ นี่คือมะนาวนะครับเราจะปาดกันให้เห็นๆเลยนะครับ มาลองดูกันครับ ว่า เราโดนหลอกกันมานานแสนนานสักเท่าไหร่ นะครับ บีบลูกบีบ บีบบีบนะครับ ดู วิ่งครับยังไม่ทันแตะตัวครับมันมีชีวิตอย่างที่เขาลงนะครับ นี่ครับการโกงของพ่อค้าหัวหมอนะครับ ดูครับว่ามันวิ่งจริงไม่จริงไอตัวที่ทำกะไม่ทำก็วิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับมะนาวเรามันมีกรดอยู่แล้วนะครับ นะครับเนี่ยฟองมันขึ้นเพราะอะไรเพราะ นะครับหอยพวกนี้มันตายแล้วนะครับนะแล้วก็ที่มันวิ่งนี่ไม่ใช่นะครับเพราะว่า มะนาวเรามันมีกรดอยู่แล้วนะครับดูคอยดูนะครับเป็นไงครับเห็นหรือยังครับผมนะครับคลิปนี้ดูให้จบแล้วมีคำตอบนะครับเราจะได้หูตาสว่างสักทีนะครับ ว่าเราบูชาหอยมากี่ปีนะครับนี่แหละครับผลการโกงของพ่อค้าหัวหมอนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนอให้ชมเรื่อยๆนะครับพวก โกงนะครับจะได้ไม่ได้ยืนอยู่ในสังคมนี้นะครับขายให้หมดครับ ฝากติดตามด้วยครับ